ครับก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี แฟนช่องหรือว่า เพื่อนๆที่กำลังติดตาม แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ วันนี้ก็วันที่นะครับผมวันที่ยี่สิบเก้านะครับเราจะมาตามแนวทางวันที่ยี่สิบเก้าเดือนสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่น คือวางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวันนะครับวางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวัน ทุกหุ้นทุกนอยนะครับ แต่เซียนขอนแก่นก็จะเน้นไปที่ลาวสตาร์นะครับเฉพาะกิจนอยรวม ลาว ลาวพัฒนาดาวโจรดาว วี ไอ พี ดาว ดาวโจร วี ไอ พี ดาวโจรปกตินะครับเซียนขอนแก่นก็จะเน้นไปที่ ดาวโจร ปกติดาวโจร วี ไอ พี วันไหนที่มีลาวนะครับเหมือนวันที่ยี่สิบ แปดนะครับที่มีลาวพัฒนาแล้วก็จะบอกว่ามีลาว เราตรงหน้าปกก็ต้องดูที่หน้า ปกของวันที่เท่านั้นเท่านี้นะครับว่าเราลงไป มีลาวไหมมันก็มีลาวถ้ามีลาวมี ลาวพัฒนานะครับก็จะเขียนว่าลาวพัฒนา อ่านะครับผมหรือว่าลาวต่างๆก็จะเขียนว่าลาวก็ดูที่ หน้า ก็ได้นะครับด้านหน้านะครับด้านหน้าปกนะครับผมจะเขียนว่า ก็จะสังเกตได้ง่ายๆนะครับตรงที่หน้าปกนะครับเข้าไปดูได้เลยนะครับที่ บี ที Channel นะครับ บี ที ภาษาไทยนะครับ บี ที ภาษาไทยแล้วก็มีจุดแล้วก็ Channel นะครับ C H A N N E L นะครับ อ่ะอ๋อรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายนะครับอากาศเย็น ขออภัยนะครับขออภัยสักครู่นะครับผมสักครู่ นะครับผม ก่อนอื่นก็ เราก็จะมาสรุปแนวทางวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ ยี่สิบแปด เดือน สิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับสรุปแนวทางก่อน สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเซียนขอนแก่นด้วยนะครับ อยากเป็นกำลังใจให้กับเซียนขอนแก่นก็เข้าไปที่ช่อง บี ที Channel ได้นะครับ บี ที Channel เข้าไปดูที่รูปโปรไฟล์นะครับสวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินนะครับสวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินแล้วก็จิ้มไปที่รูปโปรไฟล์เสื้อคอปกสีน้ำเงินนะครับมันก็จะเด้งขึ้นมาให้เรากดติดตามนะครับ เพราะว่า ถ้าผม เซียนขอนแก่นหรือว่า บี ที Channel ลง เกี่ยวกับ ตัวเลขดีๆเด็ดๆอะไรหรือว่าเกี่ยวกับอะไรที่ บี ที Channel ลงไปนะครับ ก็จะเห็น แจ้งเตือนนะครับก็จะแจ้งเตือนเราก็จะได้เข้าไปดูเข้าไปดูแล้วก็ไปติดตามนะครับได้ครับผมต้อง กดติดตามไว้นะครับ โปรไฟล์นะครับเสื้อคอปกสีน้ำเงินนะครับเสื้อคอปกสีน้ำเงิน นะครับผม อ่ะ แล้วก็อ่านะครับสรุปแนวทางวันที่ยี่สิบแปด เดือนสิบสอง สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้านะครับสรุปแนวทางวันที่ยี่สิบแปดก่อนนะครับก่อนจะไปดูแนวทางวันที่ยี่สิบเก้านะครับผม อ่ะ มาตามกันเลยนะครับตาม มาตามกันเลยนะครับผมมาดูกันเลย อ่านะครับ อ่ะไม่โอ้โทษทีครับผม อ่ะนะครับสำหรับเลขเด่นวันที่ยี่สิบแปดเดือนสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับเลขเด่นก็ เลขเด่นห้ารองสี่นะครับสำหรับสายวิ่งรูดสายวิ่งสายรูดก็วิ่งรูดสี่วิ่งรูดห้าเซียนขอนแก่นก็จะเจาะไปที่วิ่งรูดห้านะครับ เน้นให้ไปที่วิ่งรูดห้านะครับผมสำหรับแนวทางวันที่ ยี่สิบแปดส่วนเบิ้ลก็ห้าห้าสี่สี่นะครับห้าห้าสี่สี่ตัวจอก็ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่ง สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งนะครับเน้นเน้นหัวท้ายนะครับหัวท้ายเน้นเน้น ตามที่วงกลมไว้ครับหัวท้ายนำไปเล่นได้ส่วนตรงกลางก็กันทุนนะครับกันทุน ตรงกลางกันทุนนะครับบอกทุกคลิปนะครับเซียนขอนแก่นบอกทุกคลิปนะครับตรงกลางกันทุนอ่ะมาสรุปแนวทางวันที่ยี่สิบแปดกันเลยนะครับวันที่ยี่สิบแปด ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ ลาวสตาร์ก็มาที่ บนศูนย์ศูนย์สาม ล่างหกหนึ่งนะครับบนศูนย์ศูนย์สามล่างหกหนึ่ง อ่ะลาวสตาร์เซียนขอนแก่นหลุดไปนะครับลาวสตาร์เซียนขอนแก่นหลุดไป ก็มาหน่อยกาชาดนะครับหน่อยกาชาดนะครับ หน่อยกาชาดบนศูนย์สี่เจ็ด ล่างสามเก้านะครับก็เข้าไปที่เบิ้ลสี่เออศูนย์สี่เจ็ดก็เข้าไปเบิ้ลที่ ก็เข้าไปที่ตรงๆนะครับสี่เจ็ดนะครับสำหรับหน่วยกาชาดสี่เจ็ดตรงๆนะครับ สี่เจ็ดตรงๆแล้วก็มาตามกันที่เฉพาะกิจนะครับเฉพาะกิจ <coughs> เฉพาะกิจนะครับ บนสองสี่สี่ล่างสามเก้านะครับสองสี่สี่ล่างสามเก้าก็เข้าไปเจาะที่เข้าไปที่ตัวเจาะเบิร์นนะครับสี่สี่นะครับเฉพาะกิจสี่สี่นะครับบน โอเคนะครับเข้าบนสี่สี่นะครับ อ่าแล้วก็มาตามนอยวิรอบพิเศษนะครับนอยรอบพิเศษบน เจ็ดสองหนึ่งล่างหนึ่งหกนะครับเจ็ดสองหนึ่งล่างหนึ่งหกอ่ะ นอยระนอยรอบ พิเศษนะครับหลุดไปนอยรอบพิเศษหลุดไปนะครับ ก็มาตามนอยรอบ ปกตินะครับนอยรอบปกติบน หนึ่งสี่ห้าล่างหกหก หนึ่งสี่ห้าล่างหกหกเซียนขอนแก่นเจาะไปที่ห้าสี่นะครับห้าสี่ก็ออกสี่ห้าอ่ะ หนึ่งชุดนะครับสำหรับวิ่งรุ่นเด่นห้ากับสี่ อ่ะเข้าไปที่หน่วยปกติแล้วก็อ่ะมาตามกันต่อเลยนะครับหน่วย ตามกันต่อเลย อ่ะ หน่วยรอบ วี ไอ พี หน่วยรอบ วี ไอ พี นะครับ บนเก้าเจ็ดสี่ล่างห้าห้า บนบนเก้าเจ็ดสี่ล่างห้าห้านะครับก็บนเข้าไปที่ให้ เซียนขอนแก่นก็เจาะไปที่สี่เจ็ดนะครับมาเจ็ดสี่ อ่ะมาเจ็ดสี่นะครับ เข้าไปเน้นๆเลย แล้วก็ส่วนล่างก็คือห้าห้าก็มาที่เบิ้ลห้าห้านะครับเบิ้ลห้าห้า วี ไอ พี อ่าเบิ้ลห้าห้า วี ไอ พี นะครับอันนี้ก็ เจ็ดสี่นี่ก็ วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี อ่ะแล้วเราก็มาตามกันต่อเลย เราก็มาตามแนวทางกันต่อ อ่ะ ต่อไปก็เป็นลาวพัฒนานะครับลาวพัฒนา ลาวพัฒนาบนออกแปดห้าเก้านะครับแปดห้าเก้าล่างศูนย์แปดก็เข้าไปที่ห้าแปด เก้าห้าเก้าแปดห้าเก้าแปดห้าเก้าก็มา ตรงกลางจุจอพอดีนะครับ จอพอดีที่ ห้าเก้านะครับลาวพัฒนาห้าเก้า ตรงตรงนะครับลาวพัฒนา ห้าเก้าตรงตรงนะครับ อืม <coughs> แล้วก็มา ลาวสามัคคีนะครับลาวสามัคคี บน สามสี่ศูนย์ <coughs> ลาวพัฒนาก็แปดห้าเก้า ล่าง ศูนย์แปดก็เข้าไปที่ แปดห้าเก้านะครับแปดห้าเก้า อ่ะตรงๆนะครับตรงนี้ก็เข้าไปที่แปดห้าเก้าลาวพัฒนา นะครับลาวพัฒนา อ่ะ ก็มาที่ลาวสามัคคีนะครับลาวสามัคคี สามสี่ศูนย์ล่างเจ็ดสามนะครับสามสี่ศูนย์ล่างเจ็ดสาม ลาวสามัคคีก็เข้าไปที่สี่ศูนย์ตัวเน้นนะครับ ลาวพัฒนานะครับ ก็เข้าไปที่ สี่สิบ นะครับ สี่สิบ ลาวพัฒนา อ่า เราก็สรุปแนวทางวันที่ ยี่สิบแปด ไปเรียบร้อยนะครับ สรุปแนวทางวันที่ ยี่สิบแปด ไปเรียบร้อยนะครับ เราก็มาตามกันต่อแนวทางวันที่ แนวทางวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีแนวทางนะครับ ก็เข้ามารับแนวทางได้นะครับ เข้ามารับแนวทางกับเซียนขอนแก่นได้นะครับอ่ะ สำหรับเลขเด่นวิ่งรูดนะครับเลขเด่นวิ่งรูด ของวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับก็ เด่นสามรองสองนะครับจับคู่ก็คือสาม สอง หนึ่งชุดนะครับ อ่ะ สาม สอง หนึ่งชุดนะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดไม่ควรพลาดนะครับเบิ้ลก็คือสาม สาม สอง สองนะครับเบิ้ลก็คือ สาม สาม สอง สองนะครับผม อ่ะ ส่วนตัวเด่นวิ่งรูดนะครับก็คือเด่นสามรองสองนะครับก็เน้นไปที่ วิ่งรูดสามนะครับวิ่งรูดสาม สำหรับเจาะก็คือไปที่สาม ห้า สามหก สาม เจ็ด สาม แปด สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดก็ตามด้วยสามเก้านะครับ ส่วนรองสองนะครับก็ไปที่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด สองสองแปดนะครับสองแปดก็ไปที่สองเก้าครับ สองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้านะครับ เจาะไปที่สามห้า สามหก สามแปด สามเก้านะครับตัวเจาะ วิ่งรูดสามตัวไปตัวเจาะวิ่งรูดสองก็คือสองห้า สองหก สอง แปด สองแปดนะครับสองแปดแล้วก็ตามมาด้วยสองเก้า อ่าครับผมอ่ะ เอ่อถ้าท่านสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางของเซียนขอนแก่น อ่านะครับผมก็ ถ้าไม่ทันนะครับถ้าทันก็แคปจอไว้นะครับแคปหน้าจอนะครับแคปได้แคปไปนะครับแคปได้แคปไปอ่า สำหรับท่านใดที่ เข้ามาไม่ทันนะครับก็ไปที่ช่อง YouTube นะครับ B นะครับ B T นะครับ บี ที มีจุดด้วยนะครับมีจุดด้วย C H B T B บี ที ชา บี ที Channel นะครับ บี ที อ้าวเอาอีกแล้ว บี ที Channel นะครับ อ่า หรือท่านใดดูไม่ชัดนะครับอ่าเดี๋ยวจะเขียนให้ใหม่นะครับ บอใบไม้สระอี อืมทอทหารสระอีนะครับแล้วก็จุดนะครับ C H อ่ะนะครับ B T J N E อ่ะ บี ที Channel นะครับ จิ้มไปได้เลยนะครับไปให้กำลังใจกับเซียนขอนแก่นของเรา เข้าไปเลยนะครับเข้าไปดูได้เลย อ่ะนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับวิ่งรูด สามกับสอง ส่วนตรงกลางครับตรงกลางอ่ะเซียนขอนแก่นก็บอกทุกคลิปนะครับตรงนี้ กันทุนนะครับตรงนี้กันทุนอ่ะนะครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านไม่ชอบก็ ผ่านนะครับชมเพื่อความบันเทิงนะครับสำหรับแนวทางวันที่ยี่สิบเก้าเดือนสิบสอง สิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ เด่นวิ่งรูดก็คือสามกับสองเน้นไปที่สามนะครับเบิร์นก็สาม สาม สอง สองส่วนเจาะก็สามารถสาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้าเจาะ สาม ห้า สาม หก สาม แปด สาม เก้า หลังนะครับ อ่าแล้วก็ สองเด่นสองก็สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้านะครับก็ไปดูอ่าในช่อง บี ที Channel ได้นะครับผมก็ไปติดตามได้นะครับเข้าไปติดตามได้นะครับ บี ที Channel หรือว่าเซียนขอนแก่น นะครับ เดี๋ยว ท่านใดที่ยังไม่ อ่าเพื่อนยังไม่ครบ นะครับเอ้ยท่านใดที่ยังไม่ได้แนวทาง ก็เข้ามาติดตามรับชมมารับแนวทางไปได้นะครับผม นะครับวันนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ พี่สมนึกไปไหนวะ นั่น นะครับ อ่ะ ท้ายสุดนี้นะครับสุดท้ายนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมมารับแนวทาง มาดูแนวทางของเซียนขอนแก่นก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง สุขร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะครับอย่าเจ็บอย่าจนขอให้เฮงๆรวยๆไปด้วยกันปังๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ขอคำกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ